สวัสดีครับ มาแล้วนะฮะสำหรับรายชื่อ 26 นักเตะทีมชาติโมร็อกโก ชุดลุยศึกฟุตบอลโลก 2022 มีใครกันบ้างไปดูกันเลย เริ่มที่ผู้รักษาประตูทั้ง 3 คนก็จะมียาซินโบโนจากเซบียา มูเนียเอลคาจูจากอาวาดะ และก็อาเมดเลดาแท็กนาอุยติจากเวดัตคาซาบังกา มาที่แผงกองหลังก็ใส่มา 8 คนครับ เริ่มกันที่นายเยฟอาเกิดจากเวสต์แฮมยูไนเต็ด ยาเฮียอัลลาจากวีดัตคาซาบังกา แบดเดอร์เบนูนจากกาตาเอสซีอาคับดาลีจากเบรส จาวัตเอลยามิกจากเลอัลบายาโดลิดอาคับฮาคิมีจากปารีสแซงต์แชร์แมง นุยแซมารัสอุยจากไบเยิร์นมิวนิก แล้วก็โรแมนซาอิดจากเบซิกตัส แผงกองกลางมีด้วยกัน 6 คนฮะ เริ่มที่ซอฟยานอัมราบะจากฟิเรนติน่า เซลิมอัมมาลาจากทางสตองดาลีแอด บิลาเอลคานุสจากทางเก้ง ยาย่าจาบราเน่จากวีดัตคาซาบังกา อาเซดินอูนาฮีจากทางอองเช่ แล้วก็อับเดลฮามิดซาบิรีจากซามโดเรีย มาที่แผงกองหน้าแล้วก็ตัวรุกฮะ ใส่มา 9 คนมีซาคาเรีย อับดุลคลาวจากตูลูส โซเฟเน่บูฟาวจากอองเช่ อิลาสแชร์จากควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ วาลิดเคดิล่าจากบาลี ยูเซฟเอนเนซี่จากเซบียา อับเดเอสซาลซูลีจากโอซาซูนา แอบเดลาเซกฮัมดาลาจากทางอัลอิจิฮัด อามินฮาริสจากมักเซย แล้วก็ฮากิมซีเยกจากเชลซี